สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel ในคลิปนี้จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณปักหลักร้อยบนตัวเดียวที่สองสูตรนะครับสองสูตรนี้เดินดีต่อเนื่อง สิบเอ็ด งวดติด ในงวดนี้เป็น ซี ที งวดที่ สิบสอง จะมาคำนวณให้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ตามอยู่ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซี ที ในงวดแรกครับสองแนวทางนี้นะครับ ได้เลขห้าครับออกห้าหกสาม นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดต่อมางวดที่สอง ในงวดที่สองเนี่ยสองแนวทางนี้ครับคำนวณที่หกออกหกแปดเจ็ดนะครับ เข้าที่ตำแหน่งร้อยครับถูกเป็นสองงวด งวดต่อมา งวดที่สามครับ สูตรได้เลขสองสองสูตรนะครับได้เลขสองออกสองสองเจ็ด เข้าที่ตำแหน่งร้อยครับ งวดต่อมางวดที่สี่ สองแนวทางในงวดที่สี่ได้เลขสามออกสามแปดแปดครับ เข้าที่ตำแหน่งร้อย งวดที่ห้าสองแนวทางนี้ได้เลขสามออกสามศูนย์เก้าครับสามมาจากร้อยครับ งวดที่หกสองแนวทางนี้ได้เลขสามครับออกสามห้าสอง งวดที่เจ็ดสองแนวทางได้เลขสามครับออกสามเก้าสอง งวดที่แปดครับสองแนวทางนี้ได้เลขสองครับงวดที่แปดออกสองสี่หก งวดที่เก้าครับ สองแนวทางได้เลขสาม นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่เก้าครับ สองสูตรนะครับตัวเดียวเนาะ ออกสามสองสี่ครับ มาที่ตำแหน่งร้อย ต่อมางวดที่สิบ วันนี้สูตรได้เลขแปดครับ สองสูตรได้แปดครับออกแปดห้าสอง เข้าที่หลักร้อยครับ งวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา สองแนวทางนี้ได้แปดเหมือนกันนะครับสองสูตรนะครับได้แปดครับออกแปดหกห้าครับก็ยังมาอยู่ที่ตำแหน่งร้อยครับถูกเป็นสิบเอ็ดงวดติดนะครับ ในคลิปนี้จะเป็น ซี ที งวดที่สิบสองครับผมจะมาคำนวณให้ชมกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ตามอยู่ แนวทางสองสูตรนี้ผมจะคำนวณเทียบดู ตั้งแต่งวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับซึ่งใช้ข้อมูลจากในงวดเดียวแปดเก้าสี่เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเพื่อหา เลขเด่นหลักร้อยใน งวดนี้นะครับงวดเดียวห้าหกสามเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ นี่จะเป็นข้อมูลของงวดวันที่หนึ่ง มีนาหกแปดนะครับ แนวทางในคลิปนี้เป็นวิธีคิด สูตร หลักร้อยตัวเดียวสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งวิธีคิดหลักแสนบวกกันสองครั้งครับ สิบบนบวกกันห้าครั้งเก้าคูณห้าครับ เก้า ห้า สี่สิบห้าหลักชดตัวท้ายเป็นตัวบวกนะครับ นอนบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งคูณสอง บวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองคูณสอง บวกกับหลักร้อย ครั้งที่สามหลักสิบครั้งที่สามคูณสาม เป็นสามยี่สิบสี่ บวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสามครับ บวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกด้วยแปดคงที่ครับ อันนี้คือแนวทางสูตรที่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับหกบวกห้าได้สิบเอ็ด บวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก สามสิบสอง บวกเจ็ด สามเก้า บวกสี่ สี่สิบสาม บวกแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกแปดคงที่หก สิบห้า ตัดตัวหน้าออกไปตัวเดียวที่ได้คือเลขห้า นี่คือแนวทางสูตรที่หนึ่งนะครับในงวดแรกสูตรได้เลขห้าครับ แนวทางสูตรที่สองสูตรนี้วิธีคิด หลักหมื่นคูณสี่ครับ คูณสี่หลักหมื่นคูณสี่บวกกับหลักร้อยคูณสองบวกกับหลักสิบแรกครับสิบแรกคูณสอง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคูณสองครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสอง นะครับ บวกกับหลักหน่วยครั้งที่สองคูณสอง บวกกับหลักร้อยสิบหน่วยครั้งที่สาม บวกกับหลักร้อย ครั้งที่สี่คูณสาม ในวงเล็บหนึ่งคงที่อีกครั้งอันนี้จะเป็นแนวทางสูตรที่สองเรามาลองบวกดูกันครับ นำสี่บวกหกได้เท่าสิบ สิบสองบวกแปด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามห้า สามหก สี่สิบ สี่สิบห้าครับแนวทางสูตรที่สองในงวดแรกก็ได้เลขห้าครับ สองแนวทางนี้ในงวดแรก ชนห้าครับ ผลออกห้าหกสามครับ สองสูตร ในงวดแรกคำนวณเลขห้าเนาะมาจากร้อยครับ สถิติต่อมาครับงวดที่สอง นะครับ ซึ่งในงวดที่สองสองสูตรได้เลขหกนะครับออกหกแปดเจ็ด เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดแนวทางสูตรที่หนึ่งสูตรนี้หลักแสนบวกกันสองครั้งครับหลักสิบบนบวกกันห้าครั้งหกห้าหกคูณห้า สามสิบนะครับได้ศูนย์ นะครับ บวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งคูณสองครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองคูณสองครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกับหลักสิบครั้งที่สามคูณสาม บวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสาม บวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกด้วยแปดคงที่ ในสูตรนี้จะเป็นวิธีคิดแนวทางสูตรที่หนึ่งนะครับ สี่บวกแปดได้สิบสอง คูณเป็นสิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าสามสิบสามสิบเก้า บวกเก้า สี่สิบแปด บวกแปดห้าสิบหก ได้เลขหก นี่คือแนวทางสูตรหนึ่ง แนวทางต่อมาสูตรที่สองสูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นคูณสี่ครับ ห้าสี่สิบได้ศูนย์บวกกับหลักร้อยคูณสอง บวกกับหลักสิบล้านคูณสองบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคูณสองครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสอง บวกกับหลัก หน่วยครั้งที่สองคูณสองได้สิบสี่เอาเฉพาะตัวท้ายครับบวกกับหลักร้อยสิบหน่วยครั้งที่สามนำบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสาม นำบวกด้วยหนึ่งของที่ครั้ง อันนี้คือวิธีคิดสูตรที่สองนะครับ ท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับ นำศูนย์บวกหกได้เท่าหกบวกสี่ได้เท่าสิบ สิบสี่ บวกห้าเป็นสิบเก้าบวกเจ็ด ยี่สิบหก บวกเก้า สามห้าสามหก สองแนวทางในงวดที่สองบวกกันได้เลขหก นะครับออกหกแปดเจ็ด นี่คือสถิติงวดที่สองนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะคำนวณเทียบดูสามงวดนะครับ ก็จะเริ่มจากสองงวดแรกนะครับนี่คือแนวทางสองงวดแรกนะครับสองสูตรชนตัวเดียว นะครับมาที่หลักร้อย งวดต่อไปนะครับ จะเป็นงวด ที่สิบเอ็ดนะครับสถิติงวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะสองแนวทางนี้ได้ที่แปดจริงหรือเปล่าเรามาลองคำนวณเทียบดูครับซึ่งในงวดล่าสุดที่ผ่านมา สองแนวทางได้แปดครับผลออกแปดหกห้านะครับ แนวทางสูตรที่หนึ่งสูตรนี้หลักแสนคูณสองครับหลักสิบบนคูณสี่คูณห้าครับ ห้ายี่สิบห้าได้ห้าครับ บวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองคูณสองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สาม บวกกับหลักสิบครั้งที่สามคูณสาม บวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสาม นำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่ครับแล้วก็บวกแปดคงที่ นำหกบวกห้าได้เท่าสิบเอ็ดบวกสี่ สิบห้ายี่สิบยี่สิบแปดสามหก บวกเจ็ดสี่สิบสามสี่สิบแปดห้าสิบห้าแปดครับแนวทางในงวดที่ อ่าสิบเอ็ดสูตรที่หนึ่งสูตรนี้ครับบวกกันได้ที่แปดนะครับเรามาแนวทางสูตรที่สองหลักหมื่นคูณสี่ครับ ได้เท่าสี่หนึ่งคูณสี่ได้เท่าสี่ครับบวกกับหลักร้อยบนคูณสองได้สิบหกประชดสุดท้ายครับบวกกับหลักสิบแรกคูณสองได้ศูนย์ บวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคูณสอง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สองคูณสอง นะครับ นี่จะเป็นวิธีคิดบวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สามนำบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสามได้ สิบห้าชุดสุดท้ายเป็นตัวบวกนะครับแล้วก็บวกที่หนึ่งคงที่อีกครั้ง ท่านผู้ชมมาลองบวกดูนะครับนำสี่บวกได้เท่าสิบ สิบสี่บวกแปด ยี่สิบสองบวกเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบเจ็ด สามสิบแปดครับ ก็ได้แปดเหมือนกันนะครับสองแนวทางนี้ครับงวดที่สิบเอ็ด ได้ผลลัพธ์ไม่ตรงกันครับสองสูตรนะครับตัวเดียวได้แปดครับผลออก แปดหกห้าครับ สองแนวทางนี้เด่นที่หลักร้อยนะครับตัวเดียวเข้าที่หลักร้อยครับ สิบ สิบเอ็ดงวดติดนะครับสองแนวทางนี้ เดินดีสิบเอ็ดงวดติด งวดนี้เป็นสถิติงวดที่สิบสองนะครับ เรามาลอง คำนวณดูกันครับสองแนวทางในงวดนี้จะชนกันอีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมจะใช้ข้อมูลจากในงวดที่แปดหกห้าจะมาตั้งคำนวณให้ดูกัน วิธีคิดแนวทางสูตรที่หนึ่งสูตรนี้หลักแสนคูณสองครับหลักสิบบนคูณห้าครับ หกห้าสามสิบนะครับเอาเฉพาะตัวท้ายได้ศูนย์นะครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งครับหลักสิบครั้งที่สองคูณสองครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามครับหลักสิบครั้งที่สามคูณสามได้เท่าเก้าครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสามเก้าสี่ เก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีคิดแนวทางสูตรที่หนึ่งนะครับ นำแปดบวกสองได้เท่าสิบ สิบแปด บวกแปดยี่สิบหกบวกเก้าสามสิบห้า สี่สิบสองบวกเก้า ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเก้า วันนี้บวกกันได้เลขเก้านี่คือแนวทางสูตรที่หนึ่งแนวทาง สูตรที่สองสูตรนี้ครับหลักหมื่นคูณสี่ครับเก้าคูณสี่ได้สามบวกเอาเฉพาะตัวท้ายนะครับ บวกกับหลักร้อยบนคูณสองครับบวกกับหลักสิบล่างคูณสอง นั่นบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกกับหลักหน่วยครั้งที่ ครั้งที่สอง หลักหน่วยครั้งที่สองคูณสองนะครับ บวกกับร้อยสิบหน่วยครั้งที่สามนะบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสามเก้า สามยี่สิบเจ็ดแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่อีกครั้งนะครับ นำหกบวกหกได้เท่าสิบสองบวกสองเป็น สิบสี่สิบหกยี่สิบยี่สิบสี่บวกแปดสามสิบสองสามห้าสามเก้า บวกเจ็ด สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด ตัดตัวหน้าออกไปครับได้ตัวเดียวงวดนี้ได้เลขเจ็ด นะครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากสองแนวทางในงวดนี้ นะครับได้เก้ากับเจ็ดนะครับ สองแนวทางในงวดนี้ได้เก้ากับเจ็ดนะครับ ถ้าเราจับคู่กันก็จะเป็น คู่ชุดโต๊ดนะครับจะเป็นคู่เก้าเจ็ดนะครับ ในงวดที่สิบสองนะครับสองแนวทาง คำนวณได้เก้ากับเจ็ด นะครับ ถ้าถูกใจตัวเลขที่ได้จากสองแนวทางในคลิปนี้ก็แคปภาพกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ